นะมามิหัง
อ่า
ตาติยามปี
เราได้ภาพบรรยากาศข้างบน
ทีปัง
บนยอดเขาคิชฌกูฏแบบเต็มๆนะครับ
พุทธปาทัง สัจจา คาระเวนะ
ไอซ่าตาต้านั่งอยู่เฉยๆนะ
วันทานัง นามามิหัง ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เครื่องสักการะบูชา
คุณแดงระวังนะคะ
แด่รอยพระพุทธบาท
คุณแดงอันตรายมานี้
ขององค์สมเด็จพระศาสดา
ไม่เอามานี้
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งประดิษฐาน
น่ากลัวไหม
ไม่น่ากลัวเลยครับเพื่อนเพื่อน
ยอดเขาคิชฌกูฏนี้
น่ากลัวไหมครับเด็ก
ชานี้
ไม่น่ากลัว
ๆอ่านั้นคุณพ่อลงก่อนนะ
โอ้วัด
พลวะ
เด็กๆลงไหมหรือจะอยู่บนนี้กัน
ลงลง
ตาต้าลงไหมลูก
ลงใครลงก่อนหนู
คุณพ่อลงก่อนได้ไหมอะพ่อกลัว
หนูก็กลัวหนูหนูลงไม่
นั้นเราเป่านอยออกว่า
หนูลงสุดท้าย
ว่าใครจะเป็นคนลงก่อน
หนู
เราต้องนอยออกกัน
เออหนู
นอยใครแปลประหลาดได้ลงก่อนใช่ไหม
เจริญการค้า
โอเคนั้นเราออก ออกออกหลังมือเหมือนกันนะ
ก้าวหน้าการงาน
โอเค นอย
ขอให้ข้าพเจ้า
ออกตาต้าออกอะไรลูก
หนู
และครอบครัว
ออกสุดท้ายหนูเป็นคนสุดท้าย
จงบังเกิด
<laughs> ขี้โกงสุดๆโอเคนั้นเดี๋ยวเราลงไปข้างีล่างกันนะครับเพื่อนๆบรรยากาศรอบๆสวยมาก
ในตระกูลคหบด ตระกูลเศรษฐี ทุกภพทุกชาติ
สวยมากจริงๆนะ
ให้พบดวง
คุณแดงระวังนะคะ
แต่ว่า แต่จริงๆรู้ไหมครับ
มามานี่เร็วคุณแดงมานี่เร็ว
เขา
โอเค
ห้าอันเลยครับ
เราจะเริ่มลงกันแล้วนะครับเด็กๆโอเค
โอเคครับลงก่อนผมลงสุดท้าย
อ่า
ในอนาคต
พร้อมไหมครับ
อืม
คุณพ่ออย่าครับอย่าครับอย่าครับผมลง
อ่าโอเคเดี๋ยวลงแล้วเรามาถ่ายเก็บภาพข้างล่างอีกทีเจอกันครับเพื่อนๆ
เอายังไม่ได้เข้าปิดทองเหรอ เดี๋ยวเปลี่ยนกันเข้าก็ได้นะ อาเศรษฐีใหม่ เตรียมเครื่องสักการะบูชานะ แม่นี่เทพธิดานี่แต่งตัวมาเดี๋ยวเขานึกว่าแม่ตะเคียนนั่นน่ะ
จุ่มในโอ่งเลยนะ
เดี๋ยวเผลอไปขอหวยเดี๋ยวคณะแกให้จริงๆนั่นน่ะ <laughs> อาเศรษฐีใหม่เอาเข้านั่งเลยจ้ะนักบุญที่จะขอพรรอบต่อไปนะจ๊ะนั่งลงก่อนนะจ๊ะอย่าเพิ่งล้ำขึ้นมาด้านบนนะ
อย่างไรจงมาลายหายไปขอให้โยมจงมีแต่ความสุขความเจริญมีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาเดินทางกลับก็ขอให้ปลอดภัยจากภัยอันตรายฝ่ายทั้งปวงกลับ
นั่งลงพื้นราบด้านล่างก่อนนะจ๊ะนักบุญนะที่ยังไม่ได้กล่าวคำนำบูชานะ
พ่อยังไม่เสร็จนะจะไปผ้าแดงก่อน
เดี๋ยวโกศกจะพากล่าวคำนำบูชาให้นะจ๊ะท่านจะได้ทำบุญได้ถูกที่สร้างบารมีได้ถูกทาง
จากนี้อีกกิโลหนึ่ง มาแล้วต้องไป
นะจ๊ะ การขอพรอย่างไรจึงจะสำเร็จผลได้เร็ว นะจ๊ะ เราจะได้ทำบุญได้ถูกที่สร้างบารมีได้ถูกทางนะจ๊ะเราจะทำบุญไปตามขั้นตอนและไม่ย้อนพิธีนะ
อ่ะฟ้าสาย ฝั่งนู้นมีอะไรไหมเราขึ้นไปไหว้หรือยัง
นู่นเลย
ฟ้าสายเราขึ้นไปไหว้ข้างบนตรงนั้นหรือยังอะลูก
ยัง
ไปดูซะหน่อยไหมไหนมาละ ตาต้าไปไหว้หรือยัง
ไป
เราไปไหว้แป๊บหนึ่งแล้วก็ลงมา เรา เดี๋ยวเราจะไปแล้ว
เร็วเร็วป้าถ่ายให้
ไปห้องน้ำได้ยังไงปวดฉี่
เดี๋ยวไปนู่นฉี่นู้น
ปวดฉี่ป่ะ ให้พี่เปิ้ลพาไปไหม เปิ้ลเปิ้ลพาน้องไปชิงช่องก่อน หรือเอาไปชิงช่องก่อนเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่รอตรงนี้
เศรษฐีไปเตรียมเครื่องสักการะบูชาไว้ในกระปุกมือนะจ๊ะท่านใดไม่มีดอกไม้ธูปเทียนก็เตรียมจตุปัจจัยนะ จะเป็นบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทนะจ๊ะมีเศรษฐีรอบนี้ท่านใดมาปีแรกเลยมีไหมจ๊ะ ไม่มีนะ ฮะ มีคนเดียวเดียวเออเนี่ย
อืม
นี่ ขยับมานั่งตรงนี้ดีกว่าพ่อนี่ ขยับเข้ามาตรงนี้เดี๋ยวโฆษกบอกตรงไหนท่านจะได้เข้าใจจะไปนั่งแอบตรงนั้นแล้วไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยรู้นะ เออนู่นบนขั้นบันไดนู่นก็นั่งได้ไม่เทพธิดาบอกรองเท้าถอดนะจ๊ะนักบุญเข้าสู่ลานพระบาทสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วงดการใส่หมวกใส่รองเท้าไว้ก่อนนะจ๊ะ เออนั่งตรงขั้นบันไดนะจ๊ะนั่งตรงขั้นบันไดได้นะ
ได้ไหนต่อตรงนี้ ไม่เอาเลยไหน ราคาคุณแรงสวยคุณแรงเหมาะเต็มเลยนะสวยอ่ะ
อืม
พี่ฝันไปถ่ายตรงมุมนู้นด้วยนะคะวิดีโอ
ผมนอนละสิบโมงนู่นแหละ
คุณฝันแล้วเดี๋ยวถ่ายมุมสาดลงไปข้างล่างอีกทีนะครับถ่ายวิดีโอ
เออดูนะจ๊ะเศรษฐีใหม่นะ พระบาทจะมีสองรอยนะจ๊ะพระบาทเล็กด้านหน้านี่เป็นพระบาทจำลองนะจ๊ะไม่ชีปังจำลองไว้นะจ๊ะปีนี้มีอายุหกสิบห้าปีนะ
พี่ฝันถ่ายมุม
พระบาทใหญ่นู่นนะจ๊ะเป็นพระบาทเบื้องขวาขององค์สมเด็จพระศาสดาแต่จะท่านประทับพระบาทเบื้องขวานะจ๊ะและท่านหันพระพักตร์ลงมาทางด้านทิศตะวันตกนี่นะ
มาเดินอ้อมเนี่ย
ค้นพบเมื่อปี หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด นะจ๊ะปีนี้มีอายุหนึ่งร้อยหกสิบห้าปีนะ ฉะนั้นเมื่อท่านขอพรเสร็จนะจ๊ะท่านจะขออะไร คงจะเตรียมเรื่องมาแล้วนะ เตรียมไหมยัง เตรียมมาแล้วนะ จะมาขออะไรวันนี้ ไม่กล้าบอก ไม่รู้แกจะขวงไปทำไม การขอพรให้ท่านขอสิ่งที่จำเป็นเร่งด่วนนะจ๊ะ ฉะนั้นขอพรการขอพรเนี่ยนักบุญต้องเข้าใจการขอพรบนยอดเขาคิชฌกูฏนั้นมีเทคนิคและมีเคล็ดลับในการขอนะ ฉะนั้นบางท่านบางคนนี่มา สาธุลูกมาวันนี้ขอให้ลูกได้มีลาภ กลับลงไปได้กินแต่ลาบหมูทั้งปี ไม่รู้จะเอาลาภอะไรในบอกท่าน บางท่านบางคนมาขอสาธุลูกมาวันนี้กลับลงไปในขอให้ลูกได้รถสักคัน ได้ดังหวังเหมือนกันได้รถจักรยาน ได้ แล้วแต่บารมีเรานะ ฉะนั้นต้องบอกให้ท่านให้หมดนะ ฉะนั้นเมื่อท่านขอพรเสร็จนะจะเดินลงมานี่นะจ๊ะผ่านหน้าพระพักตร์ท่านไปแล้วเข้าปิดทองรอยพระบาทนะจ๊ะ แล้วก็ไปที่มงกุฎพระพุทธเจ้าโน่นนะจ๊ะองค์เทพเทพารักษ์ท่านประทับอยู่ในลูกบาศก์นู่นนะเอาหน้าผากไปแตะหรือเอามือไปแตะบอกท่านอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะว่าลูกชื่ออะไรนามสกุลอะไรวันนี้ลูกได้มาขออะไร บอกท่านให้หมดนะ ขอองค์เทพเทพารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านประทับอยู่ในลูกบาศก์นี้ขอจงโปรดอภิบาลจงประทานพรนี้ให้ลูกด้วย ลูกสำเร็จผลดังใจปรารถนาเจตนาและลูกจะนำอะไรมาถวายจะเป็นพวงมาลัยผลไม้ไข่ต้มหรือท่านจะ มาขอพรทุกๆปีหรือท่านจะมาบวชชีบวชพราหมณ์ถวายเป็นพุทธบูชาก็บอกท่านไปนะจ๊ะแล้วก็กลับลงมาตรงเสาธงเศรษฐีนี่นะจ๊ะ ใต้เหลือบหินตรงหลวงพ่อนั่งพรมน้ำพระพุทธมนต์นี่คือฝ่าพระหัตถ์เบื้องซ้ายของพระพุทธเจ้านะท่านใดปรารถนาให้ความสำเร็จในชีวิตนะจ๊ะเป็นหน้าที่การงานการเงินนะจ๊ะ จะเป็นการศึกษาก็มาขอพรที่ฝ่าพระหัตถ์อีกครั้งนะ ส่วนเสาธงเศรษฐีนะจ๊ะท่านใดปรารถนาความเป็นเศรษฐีปรารถนาเกิดในตระกูลคหบดีเกิดในตระกูลเศรษฐีทุกภพทุกชาติไปก็ต่อแบงต่อบุญที่เสาธงเศรษฐีนะ เอื้อมมือขึ้นไปให้สุดแขนและปรารถนาขอให้ข้าพเจ้านี้ได้เกิด อาจารย์หรือพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราที่ท่านเป็นโรคปวดแข้งปวดเข่าโรคเบาหวานโรคอะไรที่รักษาไม่หายรักษายากๆปิดทองแล้วก็เอามือแตะอธิษฐานให้ท่านได้นะ อ่ะพร้อมแล้วตั้งนะโมพร้อมกันสามจบเคารพพระรัตนตรัยนะจ๊ะท่านเปล่งวาจาว่านะโมดังๆนะ
พ่อสายไปไหนเข้าน้ำ
ท่านใดว่านะโมดังๆกลับลงไปท่านจะสมหวังดังปรารถนากลับลงไปท่านจะได้เป็นเศรษฐีถูกลอตเตอรี่ราง